ครับ สวัสดีครับ เอ่อวันนี้พามาหา ยามเบ็ดเลยครับนี่ครับ วิถีอีสานเลยครับอาทิตามสัญญา อันนี้ก็เถียงหน้า ขโมยปลาอ้อย วิถีอีสานเลยนี่ เว้ย ถ้าปุ่นมันเป็นถนน ถ้าไกลๆพูนมันเป็นถนน นี่พอได้ปลาตัวหนึง พอได้ปลาสุพีอุ้ย ปลาป่อน เอ้ย บ่ค่อยมานเท่าไหร่ดอกเพราะว่า โอ้ย มันเซ็ง จักรยานนี่ผมก็ปั่นมา ปั่นมาโอ้เหนื่อยก็เหนื่อย เหยื่อมันบ่หล่อนง่ายเลยแหม ปลาอิหยังวะมันบ่กินได้บ่ครับพี่น้อง มานี่หนังนี่ เหยื่อหล่อนสุกๆอยู่ ผมก็ใส่ ตามนี้ หามุ่น พอเป็นคนใส่ อันอำมุ่นหน้า หน้าหนูแดงไกลๆทางพุ่น ครอบครัวอำ เอ้า เดี๋ยวขอสักครู่ก็ได้ครับ เออ หลังแรกก็บ่ถือเด้อ ไม่อยาก ไม่อยากเบ็ด ไม่ยามเบ็ดก็บ่ได้เออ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  มดกัดครับมดกัด หลังที่สอง เหยื่อก็เบิดคือเก่าเบิ่งครับ โอ้ย ไป หลังที่สาม อุ้ยหลุดครับ เห็นบ่ครับ หลังที่สามหลุดครับโอ้ ปลามันตอดซื่อๆมันบ่ได้หลุดหรอก สามหลังแล้วครับ นี่ก็เขียดบ่กิน นั่น โอ้ยเป็นตะตือก็บ่ถือครับ มี อยู่บ่น้อ อยู่บ่น้อ โอ้อยู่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 เฮ้ยเฮ้ย อยู่ครับอยู่ครับ อืด เหยื่อปลาเขียดอีหม้อ ปื้ย ปื้ย มันตัวหนึ่งดูวิ มันตัวหนึ่งดูเว้ย ไอ้ซนอีซน เฮ้ย บอกกับไอ้ซน ไอ้ซนไอ้ซน เป็นถุงเข้าไป งับ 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 หมานสุดๆครับ คิดว่าบ่อยู่โอ้อยู่อยู่อยู่บ่ดี เหยื่อเขียดเองแล้วครับเมื่อคืนผมบ่ได้ถ่ายผม ว่าจะกะว่ายามตอนเช้าดีกว่ามื้อนี้ ยามตอนเช้าที่เดียวดีกว่ามื้อนี้นะครับส่งติดตัวกับ มัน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  มันเต็มแรกแล้ว เนาะ เรื่องนี้ก็เป็นจังซี่นี่ หมด หมดมันเจาะ ต่อไปครับ อืม เยี่ยมบ่ โอ้ยคือเก่า โอ้ย คิดว่ามา โอ้ยหมานเต็มเลยครับ คลิปนี้ผมจะลง TikTok ด้วยครับ การหาอยู่หากินอาทิ หาใส่เบ็ดใส่ นี่ครับ โอ้ยหมาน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  เขียดบ่กินเด้ ก็บ่มี ถ้าพูดบ่ได้ใจเด้อครับ ก็บ่มา ไปลุ้นทาง มาทางพุ่นกันครับ มีแต้มมีตัวไหม เบ็ด เบ็ดประมาณเศร้าหลัง นี่ น้ำลายหลายผมก็มาใส่เบ็ดมานี่เดียว ลืมไปบ่ได้ ใส่เกือบบูท ฟ้าวหลาย เฮ้ยแต้มหนึ่งเว้ย อีซ่อนใหญ่ จั่งซี้แหล้วผมจะเอา อืม มีนังนี่ ปาด ติดปลาคอใหญ่บ่ โอ้ย จนเม็ดงอไปทับพุ่น หลุด โอ้โถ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  เจ้าของมองเบิ่งเบ็ดไปเด้อ โอ้มีไอ้สั่นใหญ่อยู่วะ มันนี่ตาย อันนี้ก็ตาย อันนี้เหยื่อร้อน อืม เออนู่นนี่ก็ผมมีเนาะ มื้อนี้บ่มีปลาน่ะเนาะมีปลาทูตัวเดียว เออ หลังสุดท้าย หลุดครับ นี่ครับ ผลงาน เดี๋ยวก็ล้างเบ็ดกันครับ สิ่งวุดเล่เนี่ยครับ เมื่อคืน เหยื่อบ่หล่อน มื้อนี้ก็เหยื่อบ่หล่อน หลุดที่หลังหน้า สองหลังครับ หลุดสองหลัง นู่นนี่นู่นนั่น หลุดสองสองหลัง ผมก็จะล้างเบ็ดนู่นนี่เนี่ย